สวัสดีเพื่อนชาว Step Geek ด้วยนะครับนี่เรานะฮะจะ นำสองรุ่นที่ฮอตที่สุดในตอนนี้เช่นกันนะฮะมารีวิวนะฮะแบบไม่ยาวมากนะฮะใน StepVS นั่นเองนะฮะนี่คือ Nubia ฮะ Z สิบเอ็ด นะฮะโอ้โหอยากให้ดู ขอบนิดนึงนะฮะโอ้โหแบบ นี่คือเรียกว่าไม่มีเลยก็ได้นะ <laughs> คือ คือไม่มีเลยจริงๆนะคือแบบสวยมากนะหลายๆคนชอบนะฮะชอบตัวนี้มากนี่คือ Xiaomi นะฮะ Mi ห้า เอส นั่นเองนะฮะหลายๆคนเองก็เป็นแฟนของ Xiaomi เหมือนกันนะฮะเดี๋ยวนี้เราได้ดูแน่นอนว่าสองตัวนี้เนี่ยมันดีเร็วนั้นต่างกันอย่างไรบ้างนั่นเองนะฮะโอเคเราจะเริ่มนะฮะให้ความเสมอภาคกับทุกฝ่ายฮะด้วยการ restart เครื่องใหม่มันซะเลยนะฮะก็เดี๋ยวเรารอดูแล้วกันนะฮะในขณะนี้เราก็พูดก่อนแล้วกันเนาะสำหรับตัวนี้นะเป็น Mi ห้า เอส นะฮะมาพร้อมกับ Snapdragon นะฮะแปดสองหนึ่งนะฮะเร็วที่สุดในบรรดาของ Snapdragon ตอนนี้ที่ออกขายในตลาดนะฮะแล้วราคานั้นสุดถูกจริงๆฮะ Mi ห้า เอส เนี่ยหกสิบสี่กิกนะฮะ หนึ่งสองเก้าเก้าศูนย์ นะฮะที่ราคาร้านเรา ครับเสียงนูเบียมาแทรกของเราเท่านั้นไม่พอนะฮะ มาพร้อมกับ ซี พี ยู ที่เร็วที่สุดนะฮะของ Snapdragon ตอนนี้เลยก็คือ Snapdragon แปดสองหนึ่ง นะฮะ รอมหกสิบสี่ แรมอยู่ที่สามกิกนั่นเองนะฮะราคานั้น หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย ไม่แพงเลยนะฮะน่าเดียวกันตัว Nubia เองนะฮะก็ไม่แพงเหมือนกันนะ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ นะฮะแต่ว่าได้เป็น Snapdragon แปดสองศูนย์ นะฮะส่วนตัว Mi ห้า เอส จะได้เป็นแปดสองหนึ่ง จะเห็นว่าตัวนี้ก็คือตามหลักเราจะต้องเร็วกว่าเนาะตัวนี้นะฮะแต่ว่าตัวนี้แพงอะไรนะแพงความพรีเมียมในหลายๆอย่างฮะหนึ่งเลยเรื่องของการออกแบบฮะขอดูทีละตัวเนาะเห็นทุกคนทราบกันนะว่าเรื่องของการออกแบบมันดูสวยงามมากๆจริงๆนะฮะแล้วก็ มันดูโอเคอ่ะมันดูดีอ่ะฮะมันดูแบบ หรูหราแล้วก็หลายๆคนเนี่ยคิดว่าน่าจะชอบแต่ว่าหลายคนเนี่ยถ้าอยากรู้ว่าไอ้ขอบตรงนี้นะฮะนี่คือปรับแสงลดแสงเดี๋ยวทำให้ดูฮะ เนี่ยฮะอันนี้อันนี้เป็น Switch App นะฮะ เพิ่มแสงลดแสงก็ทำได้นะเนี่ยฮะเดี๋ยวเราจะได้ดูกันแน่นอนว่าไอ้ขอบขอบเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะฮะแต่ไม่ใช่ในรีวิวนี้ฮะเพราะรีวิวนี้เราจะ test แล้วก็พูดภาพรวมๆนะฮะว่าสองตัวนี้เนี่ยมันน่าซื้อตัวไหนมากกว่ากันนั่นเองนะฮะเราจะลองเข้าแอปพลิเคชันนะฮะทั้งหมดนะฮะ ประมาณนี้นะฮะเริ่มจาก Facebook Instagram นะฮะ Nova สามนะฮะแล้วก็มี Modern Combat ดูนะฮะว่าอะไรจะเร็วกว่ากันเคลียร์ฮะเคลียร์ทิ้งหมด เออนี่ปิดไปแล้วก็ยังกลับมาเนาะแปลกจัง โอเคนะฮะเราจะเริ่มแล้วนะฮะหนึ่งสองสามจะเริ่มเข้าเกมก่อนฮะปรับ โอ้นูเบียมาก่อนนิดนึงนะฮะแต่ก็ไม่แน่ฮะไม่แน่อะไรก็เกิดขึ้นได้ฮะ เพราะว่าความเร็วนี่ก็อยู่ในเกณฑ์จริงๆแล้วสองตัวนี้มันเร็วเหมือนปีศาจอยู่แล้วแหละนะฮะ มันเร็วเหมือนปีศาจอยู่แล้วก็ไม่น่าเชื่อนะว่านูเบียจะเร็วกว่าเล็กน้อยด้วยนะฮะโอ้จริงไปไปมานี่ออกมาเท่ากันเลยนะหนึ่งสองสาม คือคืออย่างที่พูดไปว่าบางทีแบบนิ้วเรากดเนี่ยมัน มันไม่สามารถตอบได้ว่าตอนที่นดุดลงจังหวะนิ้วเนี่ยมันมันพอดีไหมมันเท่ากันไหมมัน มันอาจจะก้ำกึ่งกันแต่นี่เสร็จแล้ว อันนี้เสร็จก่อนเห็นปะ มีให้เอเสร็จก่อนนะ นะฮะส่วนเรื่องการเล่นเกมเนี่ยมันมันลื่นอยู่แล้วเพราะทั้งสองตัวนี้ใช้ spec ระดับเอาเซียตัวเนาะเอามี ห้า เอส ก่อนเนาะ ระดับโลกอ่ะอืม คุณเห็นว่ามันลื่นขนาดไหนคือ มันไหลจริงๆนะฮะแล้วก็ความ smooth เนี่ยมันได้เลยนะฮะ ก็จริงๆก็ไม่ต้องลองอะไรเยอะ <laughs> เพราะว่า spec ระดับนี้มันคือสุดๆแล้วนะฮะ โอเค นะฮะ ก็ประมาณนี้โอเคเราจะหยุดไว้ตรงนี้เนาะมาลองดูตัวอุ๊ยมือไปโดนนะฮะ เรามาลองดูนูเบียบ้างนะฮะเพราะหลายๆคนอยากรู้มากเลยว่าพี่เล่นเกมเป็นไงบ้างนะฮะ ลำโพงเนี่ยดังกว่านะฮะ ดังกว่าของ Xiaomi นะฮะแล้วก็ดังอันเดียวครับคืออันนี้นะฮะ ก็ไหลลื่นเหมือนกันนะน้ำหนักนะฮะ อืม พอๆกันฮะพอๆแต่ว่าเหมือนการกระจายตัวของน้ำหนักจะไม่เท่ากันนะฮะนูเบียที่ลำโพงดังมากนะฮะดังมากจริงๆ โอเคนะฮะ เราจะเริ่มออกแล้วนะฮะ โอเคหนึ่งสองสามปึ๊บนะฮะเดี๋ยวเราจะออกนะฮะแล้วก็เริ่มเข้า Modern Combat ต่อหนึ่งสองสามปรับเข้าให้นะฮะ โอ้โหวิ่งกันใหญ่เลยนะฮะ ก็เร็วนะแต่ละตัวก็อยู่ในเกณฑ์เร็วมากนะฮะ ก็จะเห็นเลยว่าMi ห้า เอส นั้นโอ้โห วิ่งอย่างไฟอ่ะโอ้โหโคตรเร็วเลยอ่ะ เร็วแต่ว่ามันก็มันก็ต่างกันแค่ระดับหนึ่งอ่ะเห็นไหมคุณว่ามันก็ไม่ได้แบบถึงขนาดว่าต่างกันจนรอไม่ได้เนาะ โอ้เร็วเนาะเอาเป็นว่าMi ห้า เอส เร็วกว่าหน่อยหนึ่งเนาะปึ๊บ โอเคนะฮะ Facebook หนึ่ง สอง สามปึ๊บ โอ้โหแทบจะเท่ากันไปหมดเลยนะฮะ Instagram หนึ่ง สอง สาม โอเค นะฮะ Message ตึ๊บ นะฮะโทรศัพท์ นะฮะไม่รู้ไม่รู้รีวิวแบบนี้รีวิวทำไมไม่รู้บางทีมันแบบแค่อยากรู้ไงคราวนี้เราจะมาดูกันว่า แอปพลิเคชันเก่าๆนะฮะที่เปิดไว้ทำทำยังไงนะฮะถ้าถ้าเป็นตัว Nubia เนี่ยเวลาเราจะสวิตช์แอปพลิเคชันกลับไปเนี่ยมันจะไม่เหมือนคนอื่นถ้าสมมติว่าเป็นคนอื่นเนี่ยเรากดปุ่ม นี้ปุ๊บนะฮะเราก็จะเจอเอ่อ recent app ใช่ป่ะแต่นี้ไม่ใช่นะจะเป็นเมนูนะเวลาเราจะเปิดแอปเก่าๆนะฮะเนี่ยฮะเราใช้วิธีการเหมือนกับลากกลับมาอย่างเงี้ยฮะ Instagram อยู่หน้าเดิมประเด็นคือเราอยากรู้ว่ากลับไปเนี่ยเกมยังอยู่ที่เดิมหรือเปล่านะฮะกลับไปที่ Nova สามฮะทุกคนยังอยู่ไหม ก็ยังอยู่นะนะฮะกลับไปที่ Modern Combat หน่อยดิยังอยู่ไหม ก็ยังอยู่ที่เดิมนะฮะโหสองตัวนี้นี่ประสิทธิภาพเนี่ย ผมว่ายอดเยี่ยมนะฮะทั้งคู่เลย โอเค อ่ะเดี๋ยวเราลองเข้า ตัวเว็บไซต์นะฮะอันนี้เป็นเบราว์เซอร์ของ Xiaomi นะฮะนี่เป็นเบราว์เซอร์ของ Nubia เองนะฮะ โอเคพร้อมนะฮะหนึ่งสอง สามไป ก็จริงๆแล้วพอๆกันแหละฮะเราอย่างที่ว่าเรากดไปแล้วมัน นิดนึงฮะหนึ่งสองสาม เนี่ย Mi ห้า เอส จะเร็วกว่าเห็นไหมฮะ Mi ห้า เอส มัน มันมันไวกว่าด้วยตัว ซี พี ยู ของมันนะฮะถึงแม้ว่าอย่างที่เราพูดไปว่าแม้ว่าแรมจะน้อยกว่าแต่ ซี พี ยู มันดีดไงฮะมันแรงไงฮะมันก็เลยเห็นภาพแบบเนี้ยว่าแบบเออเนี่ยคุณเห็นความต่างว่าแบบ ทำไม Mi ห้า เอส มันถึงได้แบบมาเร็วกว่าเห็นปะ เนี่ยฮะมาเร็วกว่าจริงๆนะฮะนั่นก็คือสิ่งที่เราพยายามจะบอกทุกคนมาตลอดว่าเฮ้ยซื้อมือถืออะจะเอาเร็วเนี่ยดูที่ ซี พี ยู ก่อนนะเออแรมเนี่ยมันคือกระดาษทดของ ซี พี ยู นะอะไรอย่างเงี้ยนะคือเรามีโอกาสได้ลองมือถือเยอะนิดนึงฮะก็เลยค่อนข้างโชคดีหน่อยนะฮะ ถ้าเกิดว่าคนอื่นมีโอกาสได้ลองเยอะๆเหมือนกันก็คงจะอาจจะพอจับทางได้คล้ายกันเนาะเดี๋ยวเราจะลองดู วิดีโอด้วยกันนะฮะอันนี้ก็คือภาพของ นูเบียนะฮะเวลามองภาพเนี่ยอย่างที่พูดเลยว่าด้วยด้วยขอบจอที่จริงๆมันก็ไม่ถึงขนาดไร้ขอบหรอกมันมีขอบที่แบบบางบางบางอ่ะอยู่นะฮะบนล่างนะฮะทำให้เวลาเราดูวิดีโอเนี่ยความรู้สึกของจอภาพเนี่ยมันรู้สึกแบบ เฮ้ยมันหรูอ่ะรู้สึกว่ามือถือเรามัน มันรวยมากมันแพงจริงๆนะฮะตรงนี้เนี่ย ข้อได้เปรียบของนูเบียเลยเพราะว่าหลายคนอ่ะ ค่อนข้างชอบนะฮะที่มันแบบเหมือนกับว่ามัน มันสวยอะไรเงี้ยด้วยแหละฮะถ้าเป็น ถ้าเป็นตัว Mi ห้า เอส เนี่ยก็ไม่ใช่ว่ามันไม่สวยนะมันสวยเหมือนกันฮะแต่ว่า เวลาเราดูเรื่องของ ความรู้สึก เวลาเรามองเข้าไปเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะฮะ อันนี้เปิดแบบแสงเท่ากันแล้วเนี่ยฮะโอเคสีสันของจอนะที่ออกมาตอนนี้เลยนะฮะบอกไว้ว่าทั้งสองตัวเนี่ย จอค่อนข้างสวยมากเลยนะแล้วก็ดูดีมากๆอ่าอันนี้จะออกแบบ ออกติด warm นิดนึงนะฮะอันนี้จะออกฟ้านิดนึงนะฮะ โดยรวมก็สองตัวนี้แทบไม่ต่างกันถามว่าคุณภาพสีสันของจอเนี่ย แทบจะเท่ากันเลยนะฮะแทบจะเท่ากันเลย หยุดไม่ได้มือกดไม่โดน นะฮะคือถ้าดูจากเนื้อคนหรืออะไรเงี้ยมันแทบจะเหมือนกันไปหมดเลยอะฮะเพียงแต่ว่าไอเนี่ยมันสวยกว่าตรงที่แบบเนี่ยคุณเห็นขอบดำๆปะ มันมีอยู่จี๊ดเดียวอะคือมันสวยมากๆเลยฮะมันมีอยู่แค่นิดเดียวจริงๆนะฮะตรงขอบจอตรงนี้ใครที่ชอบดีไซน์แบบนี้คุณเลือก Z สิบเอ็ด ได้เลยนะฮะ เพราะอันนี้ก็คือมีขอบดำ เบลอเลยนะฮะแต่ก็มีความแรงเข้ามาทดแทนใช่ไหมเออก็เลือกเอาแบบจะเอาแบบไหนเอาแรงเอาเบาว่ากันไปนะฮะโอเคนี่คือเรื่องของจอภาพฮะโดยส่วนตัวถ้าเราเรียกว่าคุณภาพเนี่ยเราให้เราให้เสมอกันนะเออแต่ว่าเรื่องการออกแบบก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะโอเคเดี๋ยวจะลองถ่ายรูปกันนิดนึงเนาะนะฮะอันนี้ก็เป็น รถนะฮะที่เป็นเหมือนกับนายแบบให้เราในวันนี้นะฮะ ก็จะลองถ่ายภาพดูนะฮะใช้แบบโหมดธรรมดานะฮะปิด เอช ดี อาร์ นะฮะไม่เปิดทั้งคู่นะฮะเพื่อความเสมอภาค กดเข้าไปปุ๊บถ่ายแล้วฮะเรียบร้อย เนื่องจากว่าสีจอใกล้เคียงกันมากณดุจจึงสามารถที่จะถ่ายรูปนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเอามาวางเทียบกันได้เลยนะฮะตัว เอช ดี อาร์ นะฮะตัวนี้เราปิดแล้วนะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะฮะหนึ่งหูยแต่ละคลื่นนี่มัน สวยสะใจจริงๆเลยว่ะ อือหือ นี่ฮะทุกคนฮะคุณผู้ชมฮะ แล้วอยากให้คุณผู้ชมได้ดูว่า ตัว Mi ห้า เอส เนี่ยนะฮะกล้องนะฮะไม่ได้แพ้ Z สิบเอ็ด เลยนะฮะไม่ได้แพ้เลยแล้วความคมอะไรเนี่ยนะฮะ เราถ้ามองเข้ามาแบบนี้นะฮะเราจะบอกให้เลยว่า Mi ห้า เอส นี่คมกว่าอีกด้วยซ้ำนะฮะไม่ได้กระจอกนะฮะบางคนบอกโอ้โหกล้องMiมันไม่ดีไม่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 ใช่อย่างนั้นเลยนะฮะ Mi ห้า เอส เนี่ยเป็นมือถือ Xiaomi ที่กล้องดีมากๆนะฮะคุณจะเห็นเลยว่าแบบสีสันอะไรเงี้ยมันได้เลยนะได้อยู่ระดับหนึ่งอ่ะอีกสักรูปแล้วกันเพื่อความมั่นใจนะฮะก็เอาเป็นน้องแมวเหมือนเดิมแล้วกันนะฮะที่ใช้ถ่ายใน Oppo เนาะครั้งหนึ่งนะฮะเราจะโฟกัสไปที่ หัวแมวนะฮะหัวแมวพร้อมๆกัน นี่ฮะ มันใกล้ไปหน่อยเอาไหม เรียบร้อยฮะ เราจะได้ภาพมานะฮะสำหรับ Nubia Z สิบเอ็ด นะฮะถือว่าดูค่อนข้างเนียนตาเลยทีเดียวนะฮะ นี่ฮะโฟกัสที่หัวแมวทั้งคู่นะฮะภาพที่ได้ออกมาเนี่ย จะเห็นเลยว่าสีสันนะฮะของ Mi ห้า เอส เนี่ยนะฮะจัดจ้านมากๆแต่ว่าเราก็ยังไม่ไม่สามารถตอบได้เพราะว่าสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเอาขึ้นเอารูปไปขึ้นเทียบให้ตอนท้ายคลิปเนี่ยคุณก็จะเห็นแล้วว่ากล้องตัวไหนเนี่ยมันโอเคกว่ากันนะฮะคุณชอบตัวไหนมากกว่ากันแต่ตอนนี้นดุจชอบกล้องของ Mi ห้า เอส มากกว่านะ แต่ว่ากล้องตัวเนี้ยก็ถือว่าดีมากๆเลย นะฮะที่สำคัญที่สุดคือมันสวยมากๆเลยเนาะโอเคมาดูกล้องหน้ากันบ้างดีกว่านะฮะอันนี้คือกล้องหน้านะฮะของ Mi ห้า เอส นั่นเองนะฮะโอ้โหต้องบอกว่าคมชัดมากนะฮะแล้วก็สวยมากๆเลยทีเดียวตัวนูเบียเองเนี่ยนะฮะก็กล้องหน้าดีเหมือนกันนะไม่ได้แย่เลยนะดีเลยแหละ แล้วก็มีโหมดฟุ้งฟริ้งเหมือนกันด้วยนะฮะโอเคเดี๋ยวเราลองเข้ามาดู นี่ฮะ คือถ้าเอาความคมเนี่ยMi ห้า เอส คมกว่านะแต่ถ้าจะเอาแบบดูเนียนๆสวยๆกว่าเนี่ยเออเราว่านูเบียทำได้ดีกว่านะ ฟุ้งฟิ้งได้มากกว่าคือเหมือนมันมันไม่มันมันคอนตัว sharpness มันไม่จัดมากคือถ้าถ้าถ่ายคนเนี่ยนะฮะถ้าอะไรเกิดว่าดึง sharpness สูงๆเนี่ยมันก็จะแบบ นิดนึงนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราลองดูก่อนละกันนะตัวนี้สามารถที่จะปรับตั้งค่าได้เยอะเหมือนกันนะส่วนถ้าเป็นพวกรายละเอียดต่างๆนี่เดี๋ยวเราไปดูกันในรีวิวแยกดีกว่าเนาะโอเคหนึ่งสองสาม เนี่ยฮะเวลาหามาก็ ดูโอเคเลยทีเดียวนะฮะใช้ได้สวยเลยแหละโอเคคราวนี้มี่ก็มีโหมด Beauty นะฮะอยู่มุมนี้เหมือนกันนะฮะแล้วก็ปรับแบบ Smart ซะโอเคหนึ่งสองสาม ก็จะได้ภาพออกมาเช่นกันนะฮะดูจากสองภาพนี้แล้วเนี่ยนะฮะโอ้ คือถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยเหมือน ตัวถ้าเทียบกันแล้วนั้นนะฮะอืม จริงๆแล้วมันก็แอบพูดยากนะแต่เราว่าเหมือน Z สิบเอ็ด จะทำได้ดีกว่านะในความรู้สึกของเราแต่ว่ามีไม่ได้แย่นะ มีไม่ได้แย่เลยนะฮะทำได้ดีเหมือนกันหลังจากเลือกกล้องหน้าผ่านไปแล้วฮะอยากให้กลับไปที่การถ่ายวิดีโอนิดนึงฮะการถ่ายวิดีโอเนี่ยนะของสองตัวนี้เนี่ยนะฮะจะค่อนข้าง แตกต่างกันนะฮะพอสมควรเลยก็คือว่าตัวของ Nubia เนี่ยนะฮะ Z สิบเอ็ด ของเราเนี่ยสามารถนะฮะที่จะอัดวิดีโอได้นะฮะแบบ หกสิบ เอฟ พี เอส นะฮะนี่คือจุดจุดแข็งแล้วก็เป็นจุดขายตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเพราะว่าในปัจจุบันมือถือที่อัด หกสิบ เอฟ พี เอส ได้ในตลาดเนี่ยเอาตรงมีไม่มีก็มีอ่ะแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะมากมายนักนะฮะแล้วพอเป็น หกสิบ เอฟ พี เอส ที่ขึ้นมาในตลาดปุ๊บเนี่ยนะฮะเรามาดูว่าวิดีโอจะเป็นยังไงนะฮะอยากให้ดูตัวอย่างวิดีโอนะฮะการอัดแบบ หกสิบ เอฟ พี เอส นะฮะอย่างเช่นวิดีโอนี้เป็นต้นนะฮะ ทุกคนจะเห็นว่ามัน ไหลลื่นแล้วก็ดูงดงามกว่าแบบพวกปกติค่อนข้างมากนี่ฮะ เห็นหรือยังว่ามันแตกต่างขนาดไหนคุณดูลักษณะของการเคลื่อนไปนะฮะของของตัววิดีโอนะฮะแต่ว่ามันก็ยังเราเรารู้สึกว่า Moto Z ถ่ายได้ดีกว่านะ Moto Z เนี่ยถ่ายได้ดีกว่าแน่นอนนะฮะ เพราะแต่มันยังมีแบบ คือมันยังไม่ smooth มาก แต่ว่าก็ทำได้ดีมากแล้วในราคานี้นะฮะคือมันก็ใส่ลูกเล่นมาที่แบบเหมือนกับ โอเคมากๆแล้วฮะเนี่ยฮะ smooth เลยเนาะ ซึ่งจะแตกต่างจากวิดีโอทั่วๆไปนะที่เราใช้กันนะฮะสมมุติถ้าเราแบบอ่าเป็น Xiaomi ใช่ไหมฮะนี่เป็นโหมดวิดีโอนะฮะเรากดโหมดนะฮะก็มีแค่ time lapse นะฮะก็ slow motion นะฮะเวลาเราตั้งค่านะฮะวิดีโอ quality เนี่ยจะอัดได้แบบ สี่ เค Full เอช ดี นะฮะแต่ว่าจะไม่มีแบบ หกสิบ เอฟ พี เอส นั่นเองนะฮะอันนี้ค่อนข้างจะ เอ่อเหมือนกับเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนเป็นแบบ เป็นจุดขายตัวหนึ่งของ Nubia เลยแล้วก็เป็นจุดด้อยของ Mi ไปเลยนะฮะจริงๆแล้ว Mi ตัวนี้ Mi ห้า เอส เนี่ยจะค่อนข้างเด่นนะฮะเรื่องของการใช้ภาพนิ่งนะฮะ กล้องนิ่งอะไรเงี้ยถือว่าค่อนข้างดีมากๆนะฮะโอเคมาอีกเรื่องนึงแล้วกันเนาะเรื่องการฟังเพลงนะฮะเดี๋ยวเรากลับไปที่เดิมนะฮะนี่คือประโยชน์ของแรมนะที่เยอะสังเกตว่าถ้าดูดกลับมาเนี่ย ยังเป็นอยู่ที่เดิมอยู่เลยนะฮะเราใช้หูฟังเดียวกันนะฮะในการทดสอบเหมือนเดิมฮะก็คือหูฟัง Remax นั่นเองนะฮะที่เสียงค่อนข้างจะทุ้มๆหน่อยอ่ะลองฟังดูซิว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะสำหรับการฟังเพลง ก็ Xiaomi นี่ถือว่าฟังเพลงใช้ได้เลยนะไม่แย่เลยนะฟังเพลงออกมาได้โอเคเลยเดี๋ยวลองดูซิว่า ตัว นี้จะเป็นยังไงบ้างนะฮะเวลาฟังเพลง โอเคเราว่า Nubia ฟังเพลงเพราะกว่านะฮะคือ เสียงมันแบบมีมิติกว่า Mi ห้า เอส อะคือ Mi ห้า เอส ไม่ได้แย่นะไม่ได้แย่เลย แต่เรารู้สึกเลยว่า เวลาเราฟังไปเนี่ยเรารู้สึกเลยว่าเฮ้ยเนี่ยเสียงที่มันแบบมีมิติกว่าหรือว่ามีรายละเอียดที่ดีนะฮะแล้วก็ไม่แหลมเกินไปเนี่ยโอ้โหนูเบียทำมาได้ดีมากๆเลยนะครับ ก็ไม่อยากจะเชื่อเลยว่า คราวนี้นูเบียมาจริงนะฮะแล้วก็ ทำได้ค่อนข้างดีมากๆเลยทีเดียวนะฮะ Dolby Atmos ที่เปิดอยู่นะฮะเมื่อกี้เราเปิดไว้นะฮะก็อย่างที่พูดไปว่าเสียงค่อนข้างดีมากเลยมีมิติมี ห้า เอส ก็ถือว่าใช้ได้นะไม่ได้แย่นะเดี๋ยวสาวกมี่น้อยใจ แต่เราไม่ได้พูดเพื่อเอาใจสาวกมี่นะแต่ว่าเสียงมี่มันไม่ได้แย่จริงๆเออเพียงแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยเสียงมันโอเคกว่าเท่านั้นเองนะฮะเรื่องของแบตเตอรี่นะฮะสองตัวนี้เนี่ยนดุดว่าเกณฑ์การใช้งานของมันเนี่ยอึดพอๆกันนะฮะคือไม่ได้หมดเร็วจนแบบ วันหนึ่งไม่พอ นดุดว่าสองตัวนี้ใช้วันหนึ่งพอทั้งคู่เลยนะสำหรับเรื่องของแบตเตอรี่สำหรับใครที่กังวลเรื่องแบตเตอรี่นะฮะไม่ต้องกังวลนะทำได้ค่อนข้างดีและสองตัวนี้ก็ใส่เซ็นเซอร์มาครบทุกอย่างนะฮะที่มนุษย์มนาควรจะมีกันนะฮะก็อย่างที่พูดไปแหละเหมือนมี ห้า เอส ก็คือขายความแรงนะฮะประหยัดด้วยนะฮะแล้วประสิทธิภาพเนี่ยรับรองว่าไม่ได้แพ้นูเบียเลยนะฮะแต่ว่าหากคุณต้องการจะยกระดับความพรีเมียมแล้วก็ยกระดับเรื่องเสียงขึ้นมาเนี่ย นูเบียก็เป็นทางเลือกที่ดีเหมือนกันงั้นเดี๋ยวเราไปสรุปกันดีกว่าว่าสองตัวนี้จะเลือกอะไรดีเนาะในความรู้สึกของณดุจนะฮะ อ่ะ สำหรับวันนี้นะฮะก็ณดุจว่าหลายๆคนก็มีความน่าสนใจเยอะนะฮะถามว่าวันนี้จะตัดสินเลือกอะไรดีนะฮะโอ้โหถ้าเราดูว่าถ้าเกิดว่าคุณชอบดีไซน์นะฮะสวยๆแบบนี้นะฮะ ดีไซน์สวยๆแบบนี้นะฮะแล้วก็ เครื่องนะฮะเร็วนะฮะระดับที่ดีเลยและที่สำคัญที่สุดเลยการอัดวิดีโอแบบหกสิบ เอฟ พี เอส ด้วยนะฮะอันนี้จะเป็นจุดที่แบบขายได้เลยแล้วก็การฟังเพลงนั่นเองนะฮะคุณก็เลือก Nubia Z สิบเอ็ด ไปนะฮะตึ้งนะฮะในราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย นะฮะแต่ถ้าเกิดใครอยากได้แบบ budget phone หน่อยคือประหยัด แต่ผมแรงพี่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย ฮะ แรงกว่านะฮะแรงกว่าจอก็โอเคนะฮะกล้องภาพนิ่งเราชอบตัวนี้มากกว่านะฮะระบบเสียงก็ถือว่าใช้ได้นะฮะก็คือเหมือนเน้นเร็วแรงสะใจคุ้มถูกกว่ามี ห้า เอส ช่วยคุณได้แพงขึ้นมาหน่อยได้ความพรีเมียมฮะได้ความพรีเมียมได้การฟังเพลงที่ดีขึ้นแล้วก็ได้อีกหลายๆอย่างที่แบบเหมือนเป็นองค์ประกอบย่อยๆในการใช้ชีวิตประจำวันที่หลายๆคนต้องการนะฮะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยสำหรับนักดูเลยนะคือการอัดวิดีโอแบบ หกสิบ เอฟ พี เอส เป็นลูกเล่นที่น่าสนใจมากๆในปัจจุบันนะฮะใครไม่มีเนี่ยค่อนข้างเชยนะเดี๋ยวนี้นะฮะต้องดูว่ามี่จะอัปเดตให้มี หกสิบ เอฟ พี เอส เมื่อไหร่เพราะว่า OnePlus สาม อัปเดตแล้วนะฮะล่าสุด สามจุดสองจุดแปด OnePlus สาม ก็มี หกสิบ เอฟ พี เอส แล้วนะฮะโดยส่วนตัวเนี่ยชิปเซ็ตมันทำได้อยู่แล้วนะฮะเพียงแต่ว่าพวกเขาจะปล่อยออกมาหรือว่าจะต้องใช้แอปเสริมอะไรยังไงติดตามกันต่อไปแล้วกันนะสำหรับสาวกมี่นะฮะ ตรงนี้ใครมีงบแบบน้อยกว่า สองพัน นะฮะรับรองว่ามี่ ห้า เอส คุณไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะแต่ถ้าเพิ่มอีก สองพัน คุณได้ความพรีเมียมที่นดุจก็พูดกับคุณตรงนี้เลยว่าคุณก็จะไม่ผิดหวังเช่นกันนี่คือ Nubia Z สิบเอ็ด และ Mi ห้า เอส นะฮะสองตัวนี้ น่าสนใจจริงๆนะฮะแล้วเจอกันในคลิปย่อยแยกออกไปอีกทีหนึ่งนะฮะสวัสดีฮะบ๊ายบาย อันนี้เก็บตกนะฮะ หลังจากที่เรารีวิวเสร็จแล้วนะฮะ ลองเข้า Modern Combat ซิว่ามันยังอยู่ที่เดิมไหม แล้วมันยังอยู่ที่เดิมอยู่เลยอ่ะ เออว่ะ เนี่ยแรมเยอะมันมันจะช่วยตรงนี้นะฮะ เอามีไปแล้วฮะ เพราะว่าแรมน้อยกว่า นะฮะ นี่นี่คือประโยชน์ของแรมนะฮะ อ่ะ ตามนี้นะ ทิ้งท้ายไว้ทิ้งท้ายไว้ ยี่สิบวิ เดี๋ยวเราจะทำการถ่ายรูปตอนกลางคืนนะฮะ เดี๋ยวจะให้ดูค่อนข้างแตกต่าง แตกต่างยังไงใช่ไหมฮะ ตัว Mi ห้า เอส เนี่ยจะสามารถจับโฟกัสในที่มืดเนี่ยได้เร็วมากนะฮะ เดี๋ยวดูนะฮะ ในดูแตะปุ๊บเนี่ยติดแล้วใช่ไหมฮะ เร็วมากนะฮะ แล้วเวลาถ่ายก็ยังเร็วด้วยนะฮะ ป๊าบเขาให้ จับภาพได้เร็วแล้วก็ประมวลผลภาพเนี่ย ที่แบบตอนกลางคืนเนี่ยได้ดีมากๆนะฮะ ก็คือ ถ้าถ้าถามเรานะตอนกลางคืนเนี่ย เนี่ยฮะ ถ้าถามเรานะฮะตอนกลางคืนเนี่ยเราว่าได้ภาพที่ที่เร็วอะฮะ คือไอ้นี่คืออย่างน้อยคือมันสั่นไง แต่ถ้าเราแบบ ถ่ายตอนมันไม่สั่นอย่างเงี้ย แล้วก็ เนี่ยฮะ ก็จะภาพค่อนข้างดีมาก เรามาดูนูเบียบ้าง นะฮะ ถ้าเป็นที่มืดๆหน่อยนะฮะ เวลาเราแตะโฟกัสไปนะฮะ อ่ะ ดูหนึ่งสองสาม จะจับโฟกัสช้าหน่อยนะฮะ แล้วเราถ่ายเนี่ยออกมาก็จะประมวลผลนะฮะ หมุนติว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 นะฮะ อันนี้ยังถือว่าสว่างนะฮะ เดี๋ยวเราจะให้ดูอีกมุมหนึ่งก็คือ อันนี้มุมมันหันเข้าหาแสงใช่ไหมเดี๋ยวเราจะเอาอีกมุมหนึ่งนะฮะ โอเคนะฮะ อันนี้เป็นนูเบียนะฮะ สีดำนะฮะ เราจะลองโฟกัสดูนะฮะ เวลาเราโฟกัสที่มืดเนี่ย จะเห็นว่ามัน มันช้ากว่า Mi ห้า เอส นะฮะ แล้วมันก็แบบ แต่มันก็ถ่ายออกมาได้อยู่นะนะ เนี่ยฮะ มันจะแบบจืดๆกว่าจะถ่ายก็พักหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวมาดู Mi ห้า เอส นะ เดี๋ยวให้ดู Mi ห้า เอส สมมติเราต้องการจะถ่ายนะฮะ เราก็สามารถที่จะซูมเข้าไปปุ๊บโฟกัสเข้าไปฮะ เนี่ยฮะ เร็วมากฮะ แล้วเราจับชัตเตอร์ก็เร็วมากฮะ ปุ๊บ ได้ทันทีนะฮะ เนี่ยฮะ แล้วก็ภาพที่ได้เนี่ย คุณเห็นไหมว่า นี่คือในที่มืดนะฮะ แล้วก็จับชัตเตอร์ได้เร็วมาก ถ้าเป็น Mi ห้า เอส นะฮะ ถ้าเป็น นูเบียเนี่ย จะแบบนี้ครับจะสั่นๆหน่อย เนี่ยครับจะสั่นๆหน่อย ก็ถ้าถามเรานะฮะ ในที่มืดๆเนี่ย เราว่า Mi ห้า เอส ทำได้ดีกว่าจริงๆนะ โอเค อันนี้อยู่นิ่งแล้วนะ ลองถ่ายดูละ ก็เหมือนเหมือนมันนะฮะ เหมือนมันจับชัตเตอร์ได้ช้ากว่านะฮะ มันก็เลย ประมาณนี้ ดังนั้นที่มืดเราขอยกให้ Mi ห้า เอส เนาะ อืม Mi ห้า เอส ก็ทำได้ดีกว่าจริงๆแหละ เนาะ ที่มืดนะฮะ โอเค ตามนี้นะจ๊ะ นี่คือการถ่ายวิดีโอที่มืดนะฮะ เออ มันก็มืดจริงๆเนาะ เออ มันก็มืด <laughs> มันก็มืดจริงๆอ่ะ อยากออกกันนะ ดึกแล้ว เด็กๆก็เริ่มตื่น อ่ะ เดี๋ยวลองมาดู Mi ห้า เอส บ้างว่าอัดวิดีโอกลางคืนเป็นยังไงบ้างเนาะ นี่การวิดีโอตอนกลางคืนนะของ Mi ห้า เอส เออ สว่างกว่าว่ะ เออ มันลายเนาะ Mi ห้า เอส นี่มันไม่ธรรมดานะ บางคนบอก โอ้ Mi ห้า เอส จะเป็นยังไง คุณดูกล้อง Mi ห้า เอส ซะก่อน ไม่ได้ห่วยนะครับ ดีเลยอ่ะ เออ เออ เจ๋งอะ ชอบ ชอบ นี่ฮะมีนี่คือการอัด อันนี้ก็อัดอีกทีนึง เป็นของ Nubia เหมือนกัน แต่ว่า อันนี้ไม่ได้เปิดแบบ หกสิบ เอฟ พี เอส นะฮะ เปิดแบบ สามสิบ เอฟ พี เอส ดูว่าเป็นยังไงบ้าง ก็ผลก็คือเหมือนเดิมฮะ ค่อนข้างจะไม่สว่างเท่า Mi ห้า เอส เนาะ ก็เห็นกันอยู่แล้วเนาะ ไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะ